สมัยที่ผมเรียนมหาวิทยาลัยอยู่นั้น ผมมักอ่านหนังสือดึกอยู่เป็นประจำ มีอยู่คืนหนึ่ง เวลาประมาณเกือบตีสอง ทั้งหอพักเงียบผิดปกติ เหมือนทุกคนหลับไปพร้อมกัน ผมปวดท้องหนักจนทนไม่ไหว เลยจำใจเดินไปห้องน้ำรวมท้ายตึก ห้องน้ำที่รุ่นพี่เคยเตือนไว้ว่า ถ้าไม่จำเป็น อย่าไปหลังเที่ยงคืน ทำยังไงได้ล่ะ ก็ห้องที่ผมเข้าประจำมันปิดปรับปรุงอยู่ ระหว่างทางไปห้องน้ำรวม ไฟตามทางเดินสลัวสลัว หลอดไฟบางดวงกระพริบติดติดดับดับ กลิ่นอับชื้นลอยมาตลอดทางเดิน ผมกลั้นใจเดินจนถึงห้องน้ำ ผมพบแต่ความมืดสนิท ก็อย่างว่าช่วงเวลานี้คนอื่นคงนอนกันหมดแล้ว ผมเดินเข้าไปในห้องสุดท้าย ห้องที่อยู่ลึกที่สุด เพราะว่ามันสะอาดที่สุดนั่นเอง เป็นห้องที่ไม่ค่อยมีใครเลือกเข้า ระหว่างที่ผมนั่งปลดทุกข์อยู่นั้น ผมได้ยินเสียงประตูห้องน้ำเปิด เอียด ตามมาด้วยเสียงรองเท้าแตะ เดินช้าๆ ลากไปกับพื้น ผมคิดว่าเป็นนักศึกษาคนอื่น เขาคงจะปวดท้องเหมือนกับผม ผมฟังจนกระทั่งเสียงนั้นหยุดอยู่หน้าห้องผม เงาคนปรากฏใต้ประตู แต่เงานั้นหันผิดทิศ เหมือนยืนหันหลังให้ผม แล้วเสียงผู้หญิงก็ดังขึ้น เบาๆ ใกล้ๆผม ขอเข้าไปหน่อย น้ำเสียงนั้นเหมือนยืนชิดประตู แทบไม่ต้องออกแรงพูด ผมไม่ตอบ ไม่ขยับ หัวใจเต้นแรงจนรู้สึกได้ในหูตัวเอง เงานั้นค่อยๆ ลดต่ำลง ต่ำกว่าระดับลูกบิด เหมือนกำลังก้มมองลอดเข้ามา ก่อนจะกระซิบอีกครั้ง ฉันเห็นแล้วนะ จากนั้นไฟห้องน้ำดับลงทันที ทุกอย่างเงียบสนิท ผมนั่งกลั้นหายใจ ไม่กล้าขยับตัวแม้แต่นิดเดียว ผมไม่รู้ผ่านไปนานแค่ไหน อยู่ดีๆ ไฟก็ติดขึ้นมาอีกครั้ง ผมรีบมองไปที่ช่องหน้าห้องน้ำ เงานั้นกลับหายไปแล้ว มีแต่ความเงียบ ผมรีบทำภารกิจให้เสร็จ แล้วออกจากห้องน้ำวิ่งกลับห้องทันที ทั้งที่แขนแทบไม่มีแรง เช้าวันรุ่งขึ้น ผมถามยามที่ดูแลหอว่า เมื่อคืนมีใครใช้ห้องน้ำท้ายตึกนอกจากผมไหม ยามมองหน้าผมอยู่นาน ก่อนตอบเสียงเรียบว่า ห้องน้ำตรงนั้น ปิดซ่อมมาตั้งแต่ปีที่แล้ว หลังมีนักศึกษาหญิง ผูกคอตายในห้องสุดท้าย ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ผมไม่เคยเดินไปทางนั้นอีกเลย